โอ้ยเหงื่อออกทีไรก็ผดคันผื่นแดงขึ้น แพ้เหงื่อตัวเองมันมีจริงไหมอะ แพ้เหงื่อทางการแพทย์จะไม่ได้เรียกแบบนั้นค่ะ แต่จะเรียกว่าลมพิษที่เกิดจากการกระตุ้นด้วยความร้อนและเหงื่อ แล้วอาการของคนแพ้เหงื่อเป็นแบบไหน ผื่นขึ้นทันทีหลังเหงื่อออก บางคนคันยิบยิบเป็นตุ่มแดงเล็กๆคล้ายผด รู้สึกแสบผิวเหมือนผิวโดนลวกเบาๆ มักเกิดหลังจากออกกำลังกาย เครียดจัดหรืออยู่กลางแดด ไม่ได้เกิดจากเหงื่อสกปรกนะ แต่เป็นเพราะร่างกายไวต่อโปรตีนในเหงื่อของตัวเอง แล้วมันอันตรายไหม ส่วนใหญ่ไม่อันตรายแต่รบกวนคุณภาพชีวิต บางคนเหงื่อออกเพียงเล็กน้อย แต่ต้องหยุดทำกิจกรรมเพราะคันค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานโดยไม่ดูแลอาจเกิดเป็นลมพิษเรื้อรังได้ วิธีดูแลถ้าคุณแพ้เหงื่อหรือไวต่อเหงื่อ หนึ่ง ค่ะ อาบน้ำทันทีหลังเหงื่อออก อย่าปล่อยให้เหงื่อแห้งบนตัวค่ะ สอง ให้ใช้ครีมบำรุงผิวที่ไม่มีน้ำหอมและแอลกอฮอล์เพื่อหลีกเลี่ยงการระคายเคืองค่ะ สาม หลีกเลี่ยงการเกาเพราะเสี่ยงให้ผิวติดเชื้อและเสียสมดุล สี่ หากเป็นมากควรพบแพทย์ค่ะ เพราะบางรายอาจจะต้องใช้ยาแก้แพ้หรือสเตียรอยด์เฉพาะที่
ถ้าแพ้เหงื่อตัวเองก็ต้องดูแลและรักษาผิวตัวเองให้มากขึ้นนะคะ
โอเคจากเลดี้วันหลังมาให้ซุ้มให้เสียงกันด้วยนะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กด repost กดติดตาม Look at Me by BP เพื่อเพื่อที่นำส่งคลิปนี้ไปยังคนอื่นๆเพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย